ผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้จะมาทำการอัปเดตข่าวสารล่าสุดนะครับทุกคนหรือว่าข่าวสารแบบสดๆร้อนๆเลยนี่นะครับที่ตัวเกมได้ทำการประกาศมาล่าสุดนี่นะครับก็จะมีอะไรกันบ้างมารับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็เมื่อเข้าเกมมานะครับก็อันนี้ก็คือจะได้รับทุกวันอยู่แล้วนี่นะครับสำหรับ login bonus นะครับทุกคนก็คือในส่วนของ GP และก็ eFootball Point นี่นะครับอันนี้ก็คือรับทุกวันกันอยู่แล้วนี่นะครับเพียงแค่เราทำการเข้าเกมทุกคนก็จะได้รับทันทีนะครับสำหรับ 2 อย่างนี้นะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาดูในส่วนของข่าวสารกันบ้างนะครับ ก็ อย่างที่รู้กันนะครับว่าตัวเกมนะครับได้ทำการ ระงับแพ็คต่างๆทุกคนแล้วก็อีเวนต์ต่างๆไปนี่นะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาขัดข้องนิดหน่อยนั่นเองครับผมตัวเกมจึงระงับไว้ก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับตัวเกมก็ได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็มาดูกันเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ในส่วนของอีเวนต์อันนี้นะทุกคนหรือว่าอีเวนต์ของ Serie A อิตาลีนั่นเองนะครับก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมเมื่อวานก็โดนระงับไปเช่นกันนั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้นะครับหลังจากที่เกมอัปเดตเสร็จแล้วนะครับก็ยังไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับสำหรับอีเวนต์อันนี้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ยังขึ้นเป็นหน้าแบบนี้อยู่นะครับผมเพราะว่ายังไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับทุกคนถือว่ายังเล่นไม่ได้เหมือนเดิมนี่นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของแพ็กกันบ้างนะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเมื่อวานนะครับผม แพ็คทั้ง3แพ็คนะครับผมที่มีมาให้เปิดนะครับก็โดนระงับไปหมดเลยนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น feature นะคนหรือว่า Legendary ต่างๆนะครับก็โดนระงับไปหมดเลยนี่ครับแต่ว่าตอนนี้นะครับทุกคน ตัวเกมทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนี่ครับผมแล้วก็ทำการเพิ่มกลับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับก็มาดูกันเลยนะครับ นี่เลยครับทุกคนก็หน้าตามันกลับมาหมดแล้วนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คของตำนาน Legendary ของโรม่าทุกคนนี่เลยนะครับผมที่นำทัพโดย บาเดโกบาติสตูต้าทุกคนแล้วก็อังแดนครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยนากาตะนั่นเองนะครับก็เป็น3ตำนาน3 Legendary ของโรม่านั่นเองครับคนก็เมื่อวานไม่สามารถเปิดได้นะครับผมใครมีของฟรีแล้วยังไม่ได้เปิดก็รีบมาเปิดกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็สามารถเปิดฟรีได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีไอเทม Change Deal นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Legendary และในส่วนของฟีเจอร์นะครับทุกคนหรือว่าฟีเจอร์ของ Serie A อิตาลีนั่นเองนะครับก็เมื่อวานก็โดนระงับไปเช่นกันนั่นเองนะครับสำหรับ11ฟีเจอร์ของ Serie A อิตาลีนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ สามารถเปิดได้ปกติเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับใครยังไม่ได้เปิดก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยแล้วกันนะครับ และในส่วนของฟีเจอร์ของ Breakout Star ทุกคนหรือว่า ฟีเจอร์ที่สามารถแลกด้วยไอเทมต่างๆนี่ครับก็ตอนนี้ก็กลับมาให้แลกเหมือนเดิมแล้วนี่ครับถือได้ว่าเกมเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วทุกอย่างทุกคนยกเว้นอีเวนท์ที่ได้บอกไปเมื่อต้นคลิปนั่นเองนะครับหรือว่าอีเวนต์ของ Serie A อิตาลีนั่นเองครับที่ยังไม่สามารถเล่นได้ทุกคนแต่ว่าอย่างอื่นก็กลับมาหมดแล้วนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เลยนะครับ ก็หากผิดพลาดกันไหนต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้นะครับจะมีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.1.5 นี่ครับก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างเดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตให้แล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้เลยครับทุกคนหากผิดพลาดกันไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ